ครับผมก็สวัสดีครับผม สวัสดี FC บ่าวเดียร์ครับ สวัสดี FC มาดามหน่อยนำเด้อครับผม มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตร้านกาแฟฉบับใหม่นะครับ ตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่ ปรับพื้นที่ออกนะครับ เดี๋ยวบ่าวเดียร์ต้องขุดดินออกไปฮอดหม่องหลัก ให้มันเรียบนะครับ ให้มันเรียบเลย ฝั่งนั้นคือกัน หม่องหลักขาวๆนั่น ก็คือเฮ็ดให้มันเรียบแม่นบ่ แล้วทีนี้บ่าวเดียร์ก็สิขุดหลุมบัดนี้ ขุดหลุมประมาณ 20 เซนนี่ละ ความกว้างนะ ปากนะ 20 คูณ 20 แล้วก็ลึกลงไปประมาณ 30 นะครับ ทั้งสองอันเลย เพื่อที่บ่าวเดียร์สิเทพื้น เทตีนหลุมนะครับ แล้วก็สิตั้งเสาขึ้นมา สิเป็นเสาเหล็กหน้าสามนะครับ เดี๋ยวบ่าวเดียร์สิเฮ็ดเองนะครับผม ก็สิเป็นเสาเหล็กหน้าสามขึ้นมาทั้งสองฝั่งเนาะ บัดนี้ก็สิใส่ออกคาน ออกคานแล้วก็สิ ไอ้เสาปูนข้างในนี่ บ่าวเดียร์ก็สิพาด เอิ้นหยังล่ะ เจาะปุกเนาะ ฝังปุก แล้วก็ออกเหล็กเฮ็ดเป็นคานไป เสมอนี่ปุ๊บ แล้วก็บ่าวเดียร์ก็สิใส่เหล็กออกมานี่ เป็นเหล็กคาน เหล็กคานพาดสองเส้น แล้วก็สิใส่เหล็กหยังอีก เขาเอิ้นเหล็กค้าว พาด พาด พาดไปนี่ แล้วก็จั่งใส่สังกะสีบาดนี้นะครับ ก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สิเฮ็ดเองดอกพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสังกะสีแล้ว แล้วจั่งใดก็จั่งว่ากัน แต่ว่าอันจุดเริ่มต้นนี่ บ่าวเดียร์สิยังบ่ทันเทเสา บ่าวเดียร์สิก่อด้านหน้าก่อนนะครับ มื้อนี้สิเริ่มก่อนะครับ สิก่อจากเสานี่ไปถึงเสานั่นนะครับ สิก่อด้วยอิฐแดง อิฐมอญ อิฐแดงมันก็มีหลายแบบเนาะ มันก็มีสี่ฮู สองฮู บ่าวเดียร์สิใช้อิฐแดงสองฮูนะครับ เพื่อที่จะโชว์ลายนำ ยามขึ้นมา สิก่อขึ้นมาประมาณนี่แหละครับ ประมาณเมตรหนึ่งจากพื้นดินนะครับ เมตรหนึ่งก็สิสูงประมาณนี้ เพื่อที่จะเทเอ็น บ่าวเดียร์ก็สิตีแบบเทเอ็นปุ๊บ แล้วก็เทเอ็นเสร็จปุ๊บ จั่งวางหน้าต่างบาดนี้ วางหน้าต่างบานเลื่อน เพื่อที่จะเอาไว้สำหรับส่งกาแฟออกมาเนาะนะครับ เพื่อที่เอาไว้สำหรับส่งกาแฟออกมา แล้วก็หน้าต่างอาจสิใส่หม่องนี้สองบาน แล้วบ่าวเดียร์ก็สิเฮ็ดข้างหน้า เฮ็ดเป็นเหล็กฉากไว้สำหรับลูกค้านั่งอยู่หน้าร้าน ยามลูกค้ายืนสั่งก็สิมีหม่องพักวางไว้นี่นะครับ สิเฮ็ดเป็นแบบงามๆไว้หม่องนี้ วางตุ๊กตา วางดอกไม้ไว้หม่องนี้เนาะ ลูกค้าก็สิเอาแก้วน้ำวางไว้นี่ จ่ายเงิน หรือบ่ก็เอายามสั่งเนาะ มันก็สิเอาเมนู เอาโทรศัพท์วางไว้นี่เนาะ นะครับผม แล้วหม่องนี้ก็สิเป็นชั้นคือกัน เป็นชั้นวางข้างนอกเนาะ อันป้ายเมนูก็สิอยู่หน้าร้าน บัดทีนี้ด้านนี้ บัดนี้ ด้านนี้บ่าวเดียร์ก็ว่าสิใส่หน้าต่างบานหนึ่งไว้นี่นะครับ ว่าร้านเฮามันสิฮอดนี่แม่นบ่ ร้านเฮามันฮอดนี่ ไปฮอดเสา ไอ้เสาขาวๆ นั่น อันนี้ ส่วนฝั่งนี้ไปนี่ ไปทางถนนนี่ บ่าวเดียร์สิเฮ็ดเป็นซุ้มบัดนี้ สิเฮ็ดเป็นซุ้ม เป็นฮ่มเลยแหละนะครับ สำหรับแบบว่านั่งอยู่นี่ก็ได้ หรือสิเข้าไปนั่งอยู่ภายในบ้านก็ได้ หม่องหั้น บ่าวเดียร์หน้าร้านอยู่นี่เนาะ หม่องนี้ก็จะเป็นสุดโต๊ะ สุดโต๊ะ สุดโต๊ะเนาะ สินั่งอยู่นี่ก็ได้ แต่ว่าหม่องนี้สิเฮ็ดเป็นฮ่ม สิเฮ็ดเป็นหญ้าปลอม ต้นไม้ปลอมขึ้นฮ่มๆ แบบธรรมชาติ ให้ได้นั่งถ่ายรูปอยู่นี่ คันสิถ่ายรูปนะครับผม เช็คอิน บ่าวเดียร์สิเฮ็ดไว้จุดเช็คอินนะครับ ให้ถ่ายรูปอยู่หม่องนี้แหละ บ่ฮู้ว่าพี่น้องนึกภาพออกบ่นะ <laughs> นะครับ ก็สิเป็นแบบนั้น ไปข้างร้าน สมมุติว่าเขาสั่งกาแฟแล้วเขาไปนั่งอยู่หั้นเนาะ สมมุติว่าเขาไปนั่งอยู่หั้นเนาะ บ่าวเดียร์ก็สิเปิดหน้าต่างฝั่งนั้นออก แล้วก็ยื่นส่งให้เขาได้เนาะ สิประมาณนี้นะครับ แล้วก็จั่งขยับขยาย แต่ว่าตอนนี้คิดว่าส่ำนี้น่าสิโอเคแล้ว งามใหญ่ขึ้นแน่นอนนะครับ ส่วนภายในร้าน ภายในร้านนี่บ่าวเดียร์ยังตัดสินใจบ่ได้ว่าสิเฮ็ดเป็นซิงค์หรือสิเอาโต๊ะไปวางเอานะครับ แต่ว่าตอนนี้น่าสิเลือกโต๊ะนะครับ คิดว่ามันเทซิงค์แล้วมันเทผู้เดียวมันเฮ็ดยากพี่น้อง มันต้องมีคนซอย อีกอย่างหนึ่งบ่าวเดียร์บ่ค่อยมีประสบการณ์เรื่องนี่ส่ำใด เคยเฮ็ดอยู่แต่ว่าหั้นเฮ็ดบ่ เคยเฮ็ดอยู่แต่ว่าเฮ็ดบ่ เขาเอิ้นหยังล่ะ บ่ชำนาญน่ะ ไปเป็นลูกมือเขาอะ มันก็เลยพอมาเฮ็ดเองแล้วมันบ่ทันเข้าใจอะนะ ก็เลยอาจสิบ่เทเอาพี่น้อง เป็นใช้โต๊ะเอาดีกว่านะครับ ใช้โต๊ะ หาโต๊ะที่มันพอดี วางเครื่องกาแฟ วางแก้วน้ำ เครื่องชง ให้มันพอดีนะครับ บัดทีนี้ภายในก็สิวางถังน้ำแข็ง แล้วก็เดี๋ยวบ่าวเดียร์สิวางระบบท่อ เห็นบ่ ตอนนี้ท่อน้ำมันอยู่หม่องนี้ ท่อน้ำมันอยู่หม่องนี้ อันนี้เป็นน้ำที่แบบว่าบ่าวเดียร์ล้างแก้วล้างหยังเนาะ เพราะว่าน้ำมันบ่ไหล น้ำประปาบ่ไหล ก็เลยล้างอยู่นี่ พอล้างอยู่นี่ปุ๊บ ว่าทีแรกว่าสิปล่อยให้มันลงไปพุ้นเลย ย้านมันเซาะ ย้านมันเซาะเป็นแบบกินเนื้อดินไปเรื่อยๆ นะครับ บ่าวเดียร์ก็เลยขังมันไว้นี่ แล้วเดี๋ยวมันซึม มันซึมหายไปเองนะครับ ให้มันซึมไปเอง เพราะว่าดินมันก็ดินถมใหม่เนาะ นั่นแหละ ก็ให้มันซึมไป ก็เดี๋ยว พอเวลาวางระบบท่อ บ่าวเดียร์ก็สิขุดลงไปบาดนี้ ฝังท่อในดิน เอาไปลงพุ้นเลย อาจสิเป็นท่อ 3 นิ้วไปเลย มันจั่งบ่ตันนะครับ ก็เดี๋ยววางระบบท่อ ส่วนด้านหลังนี่ก็อาจสิเป็นโต๊ะคือกัน แต่อะไรก็สิเป็นซิงค์ ซิงค์ล้างจานนะครับ เป็นจั่งใดก็จั่งว่ากัน ให้ด้านหน้ากับโตร้านน่ะแล้วก่อน ส่วนซิงค์ส่วนหยังจั่งว่ากันเนาะ นั่นแหละครับ ผมคิดว่าเฮ็ดผู้เดียวได้บ่ คิดว่าได้อยู่ ถ้าหม่องใดมันติดขัดมันยากก็เดี๋ยวจั่งโทรหาช่าง <laughs> ให้ช่างมาเบิ่งซอยนะครับ บ่าวเดียร์กังวลเรื่องหลังคาอย่างเดียวตอนนี้ เจาะเสาแล้วก็ใส่ปุก แล้วก็พาดเหล็กไปหั่นปุ๊บ ออกเหล็กใส่กระปุก ออกเหล็กใส่กระปุกเสร็จปุ๊บ อันนั้นก็ตั้งเสาขึ้นเนาะ บัดนี้นี่บ่าวเดียร์ก็สิออกคานจากเหล็กนี่ ออกยาวไปหาเสา แล้วก็ให้มันเลยไปแม่นบ่ ให้มันเลยไป บัดนี้นี่ ไอ้เสากับเสานี่ ระหว่างเสานี่ก็ออกใส่กันคือกันเด้ บัดนี้นี่ก็จั่งใส่เหล็กค้าว พาดไป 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 เพื่อที่ใส่สังกะสีสโลปลงสิ คิดว่าน่าจะได้อยู่ เพราะว่าร้านกาแฟบ่าวเดียร์ก็เฮ็ดจั่งซี้แหละ เพียงแต่ว่ามันหั่น มันบ่ได้มายึดนำเสาจั่งซี้เนาะ มันก็เลยอาจสิงงๆ แหน่ เพราะว่าคันยึดนำเสาจั่งซี้ ไอ้ตรงกลางนี่มันก็สิตัดปุดโลดเด้ ปกติเวลาเฮาต่อโรงรถน่ะ ไอ้สังกะสีมันสิชนกำแพงแม่นบ่ มันก็สิจบ แต่อันนี้มันสุดแค่นี้ สุดแค่เสมอเสานี่ก็ไปจั่งซี้เลยเด้ <coughs> มันก็จักสิเป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง ก็เดี๋ยวจั่งว่ากัน สิเอาเลยมามันก็มีค่าส่ำเก่า เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้องอยู่หลังเสา หลังเสาไป นะ เดี๋ยวจั่งใดล่ะ บ่าวเดียร์สิเริ่มก่ออิฐนะครับ เหล็กกับอิฐสั่งมาครบเบิดแล้ว นี่นะครับ พร้อมแล้ว เหลือแต่ลงมือพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวจั่งใดก็บ่าวเดียร์เริ่มเฮ็ดงานก็เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันคลิปหน้า ขอบคุณครับผม สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ